วัดค่าร่างกายแล้วไขมันไม่ลดเป็นกันไหมคะ ใครที่กำลังลดสัดส่วนนะคะ แล้วอยาก recheck ตัวเองว่าเฮ้ยฉันลดถึงไหนแล้วตอนนี้ลดไปเท่าไหร่แล้วเอิงแนะนำว่าให้เราวัดผลหลาย ๆ รูปแบบเอิงเจอหลายเคสเลยค่ะที่มาปรึกษานะว่าลดน้ำหนักแล้วไขมันไม่ลดเลย ถ้าเราอยู่ในโหมดที่กำลังลดสัดส่วนนะคะ แล้วรูปร่างเปลี่ยนแต่ว่าไขมันบนเครื่องชั่งไม่ลดนะคะจริงแล้วเนี่ยเรายังคงมาถูกทางนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปโฟกัสที่ตัวเลขไขมันเมื่อไหร่เนี่ยเราอาจจะหลงทาง เพราะว่าถ้าเครื่องชั่งของคุณเป็นเครื่องชั่งแบบวัดไขมันได้ แต่ว่าวัดที่เท้านะคะ หลักการทำงานของเครื่องชั่งนะคะ เวลาที่เขาวัดไขมันเนี่ยเขาจะส่งกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไปที่ขาข้างหนึ่งและลงมาที่ขาอีกข้างหนึ่งแล้วมันจะอยู่แค่ช่วงประมาณเอวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาช่วงที่ร่างกายส่วนบนคุณกำลังลดนะคะแล้วช่วงล่างมันไม่ลดเนี่ยไขมันอาจจะไม่ขยับก็เป็นไปได้ เอิงเลยแนะนำว่าให้เราวัดผลหลาย ๆ รูปแบบ เช่นการถ่ายรูปวัดสัดส่วนและค่าร่างกายค่ะ ในโปรแกรมสิ่งที่เอิงทำเอิงจะวัดผลทั้ง 3 รูปแบบเลย เพราะว่าแต่ละค่าค่ะสามารถคลาดเคลื่อนได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือรูปภาพ ใครที่กำลังลดสัดส่วนแล้วเจอปัญหาแบบนี้อยู่มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ